ฉบับต่อไป3 พฤศจิกา สวัสดีค่ะพี่ต่อ คะจอดูถ่ายทอดสดหลินปิงของเว็บบ้านองค์การไม่ได้ถ่ายทอดเสียงด้วยซึ่งในทางเทคนิคสามารถถ่ายทอดเสียงได้ด้วยรบกวนพี่ต่อพิจารณา เพื่อให้ทางไอทีองค์การสวนสัตว์จะได้ดำเนินการต่อไป เพราะมีแฟนคลับหลินปิงดูผ่านช่องทางนี้วันละร่วมพันครั้ง ทุกคนอยากฟังเสียงพี่ต่อตอบจดหมายอยากได้แบ่งปันอารมณ์สนุกอบอุ่นและรับฟังข่าวสารจากแฟนคลับคนอื่นๆจากช่วงตอบจดหมายนี้บ้างฝากพี่ต่อพิจารณาฝ่ายไอทีกำลังรออนุมัติจากพี่ต่อเพื่อจะดำเนินการต่อไปค่ะ ขอบพระคุณพี่ต่อแทนแฟนคลับทุกคนมาล่วงหน้านะคะมัดมือชกค่ะอิอิอิจอบ้านองค์การเป็นความประทับเป็นความบันเทิงแบบประหยัดที่มีความสุขมากมายสำหรับแฟนคลับที่ไม่สามารถดูจากเว็บอื่นได้ และสำหรับแฟนคลับที่มีงบประมาณน้อยไม่สามารถเป็นสมาชิก True Vision ได้ค่ะพร้อมกันนี้ได้แนบเพลงรักข้ามกรงฉบับเต็มมาอีกครั้งแฟนคลับบ้านองค์การและทางบ้านหลายคนกำลังรอฟังค่ะเพราะพี่ต่อปล่อยทีเซอร์ไปแล้วเลยตั้งตารอคอยฟังกันอย่างใจจดใจจ่อค่ะขอบพระคุณอีกครั้งนะคะโอ้ลองฟังแล้วนะต้องใช้เวลาฟังอีกสัก 2-3 เที่ยวแน่นอนนะครับ เอายังมีมาอีกบ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มา มาสีข้ามคลองมารักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งทางโน้นไกลโพ้นพี่ก็ใฝ่ฝัน พี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวัน ขอให้รักมั่นผูกพันมารักกันด้วยใจ ทนพี่ทน ทนพี่ทนพี่ทนว่ายน้ำข้ามคลอง คลองข้ามคลองข้ามคลอง คลองเดี๋ยวนะ จับทำนองไม่ได้ทนพี่ทนพี่ทน ทนว่ายน้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกล รัก รักมันปักกุรา พี่ว่ายข้ามมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้ แม้ว่าน้องเมตตาว่ายน้ำมาหาพี่สักที ลองดูสิข้ามคลองมารักกันรักกันบ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้ หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มามาสิข้ามคลองมารักกันรักกัน บ้านหุยอยู่ฝั่งทางโน้นบ้านช่วงอยู่ฝั่งทางนี้ซี่กงอยู่ติดกันกินไผ่ก็เห็นกันเห็นทุกที มามาสิข้ามกรงมารักกันรักกันถึงหุยอยู่กรงทางโน้นไกลโพ้นช่วงก็ไฟฝัน ช่วงจะเดินข้ามไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวัน ขอให้รักมั่นผูกพันมารักกันด้วยใจ ทนช่วงทนช่วงทนเดินข้ามนอกกรง กรงเข้ากรงเข้ากรงมีแอปเปิ้ลมีไผ่ รักมันปักกุราช่วงเดินข้ามมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดีบ้านหุยอยู่ฝั่งทางโน้นบ้านช่วงอยู่ฝั่งทางนี้ แม้นว่าหุยเมตตาเดินข้ามมาหาช่วงสักที ลองดูสิข้ามกรงมารักกันรักกันบ้านหุยอยู่ฝั่งทางโน้นบ้านช่วงอยู่ฝั่งทางนี้ กรงผ้ากลางตรงกันเดินมาพลันเห็นกันทุกที มามาสิข้ามกรงมารักกันรักกัน ไม่ติดค้างแล้วนะครับขอบคุณจากคุณวิไลบ้านองค์การนะครับ